ในสิ่งนี้ ซึ่งผมคิดว่าคงเป็นปีสุดท้ายของผม คุณคงไม่ได้เห็นผม การที่ผมปรารถนาสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น กับประเทศชาติกับสังคม เช่นเดียวกับพวกคุณทุกคน ดังนั้นผมร่วมอธิษฐานในวันเกิดวันอังคาร 15 สิงหา ปี พ.ศ. 2504 ผมขออวยพรส่งความระลึกถึงไปถึงประเทศชาติ ไปถึงสังคม ไปถึงประชาชนคนไทย ให้มีสติ และระลึกไว้ว่าเราไม่ใช่เจ้าของประเทศนี้ ทุกคนต้องช่วยกัน ผมนั้นเป็นเพียงเศษเสี้ยวฟันเฟืองหนึ่งที่ได้เวลาที่จะไป จะต้องมีคนใหม่ขึ้นมา คนที่นำยามาให้ผม คนที่นำสมุนไพรมาให้ผม คนที่นำสิ่งต่างๆมาให้ผม และให้กำลังใจผมนั้น ด้วยสุขภาพผม ผมต้องขอขอบคุณอย่างใหญ่